ກາບສະບາຍດີເອັຟຊີທຸກຄົນຈ້າ. ມື້ນີ້ນ້ອງໂດລາກໍຈະໄປຫຼິ້ນບຸນຊ່ວງເຮືອທີ່ນາກາຍເນາະທຸກຄົນ. ຄັ້ງແລກເລີຍທີ່ຊິຂຶ້ນໄປນີ້ນະ ເພາະວ່າບໍ່ເຄີຍຂຶ້ນທຸກຄົນ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປທາງຖືກຫຼືທາງຜິດເນາະ.
ໄປທີ່ອ່າງນ້ຳ
ນ້ຳເທີນ 2
ໄປທີ່ອ່າງນ້ຳເທີນ 2 ທີ່ເຂົາລ່ຳລືກັນເນາະທຸກຄົນ. ເຮົາກໍຢາກໄປເຫັນໄປອັນນັ້ນ ສຳຜັດເບິ່ງຈັກຄັ້ງເບິ່ງດູວ່າຊິມ່ວນສ່ຳໃດເນາະ.
ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ວິວ ເອີຍ ວິວເທີນວ່າຊັ້ນ ຢູ່
ຢູ່ເຂື່ອນ ຢູ່ໜ້າເຂື່ອນ.
ຢູ່ໜ້າເຂື່ອນ
ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແມ່ນເຂື່ອນໃຫຍ່ແທ້ ໂຕນີ້ຍັງບໍ່ແມ່ນ ຍັງທາງໜ້າພຸ້ນ.
ຕື່ນເຕັ້ນ ບໍ່ເຄີຍໄປ. ໄປ
ໄປ ໄປ ໄປ ຖ້າເບິ່ງນຳກັນເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ເຮົາຕ້ອງໄດ້ຂຶ້ນເມືອງນາກາຍແລ້ວທຸກຄົນ.
ໄປ. ໄປພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນກັນເລີຍ.
ຂຶ້ນພູແລ້ວ.
ລົດຍັງບໍ່ຢາກຂຶ້ນພີ່ນ້ອງ.
ນ້ຳໜັກເກືອບ
ແມ່ໜັກໂພດ.
ຂຶ້ນແລ້ວ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂຶ້ນມາຮອດນີ້ແລ້ວບໍ່ ແນວໃໝ່. ບໍ່ຮູ້ຈັກທາງໄປ ແຕ່ຊິຊວນມາ
ບໍ່ຈັກວ່າພັກແລກ
ແຕ່ຊິຊວນເຂົ້າມາຫຍັ
อันนี้ละครั้งแรก ชวนมาแล้วเนาะ เปิดหูเปิดตา มื้อใดก็ขุดขี้นาย หาหน่อไม้
อ้าวเนาะ
เฮาก็ต้องเดาๆๆ ไปทางใดเนาะ ไปทางใดเนาะ เลี้ยวขวาบ่เนาะ
อยู่สองคนผู้บ่าวนั่น เจ้าก็เข้าไปบุญช่วงเฮือ เขาจักนำเขาบ่รู้
ตามเบิ่งกันเด้อ ไปดิ เขาประกาศอยู่ไสล่ะ แม่นบ่
ไปนำผู้บ่าวน่ะนะ
แม่นแน่หม่องนี้
อ้าว เจ้าเฮ็ดดีๆ ได้
ถามเขาก่อนบ่ได้
นะ เสียงเขาเปิดนะเด้
ฮะ
ไปนำผู้ชายน่ะนะ
โอ้ย บ่ได้ ไปนำผู้ชายให้อันตราย อย่า อ้าว ขอถามแน่ ในสิได้บุญช่วงเฮือไปทางใด ทางพุ้นบ่ ทางหม่องเขาขายปลาตะเก้าหั่นบ่ บ่ โดย ขอบใจ บ่เคยมาจักเทื่อ นี่แหละทุกคนเอ้ย บ่ตายย้อนปาก
บ่ฮู้ก็ยังอยากมานะทุกคน ไป เข้าสู่เมืองนากาย ไปจ้า
โอ้ย บ่งามก็คือเฮานี่แหละ
โอ้ย น้องบางที FC เห็นทักทายสบายดี ถ่ายห้องถ่ายรูปอยู่
ค่ารถอยู่เมืองนากายคือ 30,000 กีบทุกคน
ไปจ้ะทุกคน แล้ว
ค่าพากรถ ยังใครเด้ อยู่บ้านนาโซก 40 อยู่บ้านหนองปิง 50
ใครบ่ใครนี่ย่าแน่ๆ เจ้าก็เต็มใจมาก
โอ้ย บ่แม่น อยู่บ่อนไกลราคาถูก <laughs> พากรถ <laughs> ไปไป เดี๋ยวเฮาก็สิได้ย่างเข้าไปแล้วทุกคน
เอาน้ำเย็นแล้วประมาณ
นี่ ถ้าเราเสียค่ารถก็ยังเหลือ 20,000 นี่ยังพอได้กินอยู่
50 50
ถ้าบ่เสียค่ารถ
เออ
โอ้ย
ใครเนี่ย ยังบ่เป็นวรรคเป็นตอน
เห็นกันทุกงานพี่น้อง เดี๋ยวบ่มีงานใดที่ ถ้าแขกก็บ่ได้ไปปีครับ
บ่ ตัวนั้นบ่ได้ไปเด้อ
ไปตีกันมาขอเงินแน่
ป้า ซื้อรถด้ามนี่ให้แน่
เอาจักคัน ได้อยู่
จุบอยู่บ่รถด้ามนี่ก็ได้
ได้อยู่ คันว่ารถด้ามอะนะคะ คันว่ารถใหญ่
ทุกคน อันนี้เขาเจ้าขี่หยังล่ะ โอ้ย ไปได้เลยล่ะ เจ้าแหละ อยู่ที่ใด กว้างแท้เด้อ ใหญ่เด้อ โอ้ แม่นดอก ทางพุ้นยับไปอีก กว้างขวางแฮงทุกคน เดี๋ยวนี้เฮาหาหม่องเขาเจ้าช่วงเฮือบ่เห็นทุกคน จักเขาเจ้าช่วงอยู่สิใด
เห็นแต่ผู้บ่าว
โอ้ สรุปแล้วเขาช่วงอยู่ไส นี่ได้น้ำนี่
เออ เสียงน้ำ
หาช่วงอยู่ไสซั่น
อยู่พู้นนากายบ่มีน้ำ
เขาเจ้าช่วงแล้วเหรอบ่สะ อยู่ไส ช่วงอยู่นี่บ่ หาไปสิไดซั่นเดี๋ยวนี้
บ่ดังหลายอายเขา
โอ้ย แล้ว สรุปแล้วเฮาหาหม่องเขาเจ้าช่วงเฮือบ่มีสิสุดละ
เขาเจ้า
อันนั้นละเบอ สำบาย
โอ้ย อยากได้น้ำคือเขาเจ้าเด็ดมา
โอ้ มีแต่รถนะ โอ้ย บ่เป็นดอก บ่เป็นขี่ดอกเฮา แล้วก็ช่วงอยู่นี่ติบ่ โอ้ย สรุปแล้วเราบ่ฮู้หม่อง
สาวนางเอกถ่ายเอา
ส่งบ่ได้อึดบ่ได้ยาก เออ เงินนี่นะ คืออึดคือยากก็ใช่เงิน สรุปแล้วล่ะ แก้วโชคชัยนี่ เมื่อกี้นี่วงดนตรีหยังสะ อันนี้ละแก้วโชคชัย โอ้ย คุณได้เหือได้
เขาก็ว่าได้สิอยู่พุ้น
เขาไปทางใดซั่น
โค้งบ่อนนั้นเขาเห็นรถนะออกมานั่น
โอ้ย อันนี้ละเขาให้เลาะไปสิได้จ้ะ
โอ้ย
โอ้
มาฮอดเลยทุกคน มาฮอดมาย่างนี่นะ บ่ได้กินหยัง อันนี้บ่อยากมาเลย
หาหม่องเขาเจ้าช่วงเฮือยังบ่พบอยู่เจ้าเอ้ย เข้าไปเบิ่งดูหั่นล่ะ อ้า งามแท้
ไป
ไป เขาเจ้าว่าไปทางนั้น
สิ่งที่เราต้องการคือผมเขาจ้วงอยู่ โอ้ย ค่อยว่าไปทางนั้นถึงแล้วนะ งามขนาดเลยทุกคน ตื่นเต้นน่ะ แต่บ่มักแนวนี้ ไปตามทางเห็นแต่ผู้บ่าวผู้สาวจับมือเดียว จักเขาเจ้าเป็นอิหยัง ย่างไปละล่าบ่ได้ บ่แบบนี้แบบนี้นะ ก็มันเป็นอะไรนะ มันยากแท้บ่ จับมือเดียวหยัง
เดือดร้อนนะเขาเจ้าเนาะ
ผู้เขาเจ้าไปนั่งอยู่บ่ เดือดร้อนแหละ จับย่าง จับอิหยังมือย่างไปแล้วก็
เขาเจ้ากำลังเฮียนย่าง
มีขวดกิโลเนาะนี่เนาะ
โอ้ย มาบุญยังมาถามหาขวดกิโล เช้านี้แม่ก็ไปขุดได้ 130 โต ไป ไป
สบายดี สบายดี สบายดีเนาะ แขกที่กายไปกายมาในงานประเพณีบุญช่วงเฮือเนาะ ของเมืองนากายของพวกเรา ขอเชิญเด้อ เชิญเข้ามาร่วมกิจกรรมภายในบูธของพวกเราเนาะ ภายในบูธของเรามีกิจกรรม
ใหญ่มากเลย
ท่านใดที่กายไปกายมา เชิญแวะเยี่ยมยามบูธของพวกเราได้เด้อ มื้อนี้น้องเพิ่นเอาของรางวัลมาแจกหลายหลายเลยนะ ของรางวัลเขามีหยังแหน่น้องสาว
มีทั้งหม้อ เสื้อ ผ้า กระเป๋า อะไรต่างๆ
เพิ่นว่ามีหม้อ มีเสื้อเนาะ แล้วก็มีหมวกเนาะ มีขนม แล้วก็มีอีกหลายๆ อย่างเนาะ เขาแจกแล้วสามมื้อยังบ่เบิดแม่นบ่น้องสาว
เอาไปยังกินบ่ได้
แจกสามมื้อยังบ่เบิดเนาะ ท่านใดที่กายไปกายมาเบิ่งเฮือแล้วก็เชิญแวะเยี่ยมยามบูธของเราได้เด้อเนาะ เมืองยมราชก็ดี เมืองนากายก็ดี
แพงโพด
เข้ามา
ไป
ไปแล้ว
จักเลย เหยียบขี้ตมได้ เสียอยู่ไสบาดนี้ เฮือหยังอันนี้
เสียไปใส่ฮอดใส่
จักละ
เสียไปใส่ฮอดใส่
จัก
เฮือตัวนี้เฮือนากาย
ไกลแล้ว ไกลแล้ว นี่ได้นี่ ลักไซนี่
ไกลแล้วเนาะ
เออ คันนั้นได้ อ้าว สิกายแล้วฮะ โอ้ เข้าก่อน นั่นเด้ ลำเบิ่งนั้นฮอดก่อน คือภาคนั้นได้ เออ ภาคนั้นฮอดก่อน บ้านหยังภาคนั้น
มาเซียมาเซีย มาทุกคน เบิ่งผู้บ่าวเลียนไปเลย ยังบ่ฮู้เฮือนในบ้านใดบ้านใด พู้นละเฮือผู้เสีย ลำเกี่ยวเนาะ เจ้าบ้านเนี่ยได้ว่าไปเรื่อยๆ นางโซน นางโซนหยังวะ ซื้อเฮือกินนะ
ຈັກເລີຍ.
ຕົວນີ້ບໍ່ຊະນະ.
ຈັກແຫຼະ ບໍ່ຈື່ລະ. ຄືວ່າມືດເລີຍເນາະ.
ເມື່ອຍເບິດເນາະ ຢືນເດ້.